สวัสดีครับ ผมแอนทั่วครับมื้อนี้จะพามาเบิ่ง การฉีดงาน ของ เครื่อง100 ตันครับ ฉีดเป็นสีดำครับมื้อนี้ เครื่อง100 ตัน มาชมน้ำกันครับ ว่าเขาจะเปิดออกจากไหน เปิดไปแล้วเห็นปะ ใส่มือหยิบเอาครับนี่ ช่างสิ้นตาคนหยิบมาแล้วมาโชว์หน่อย งานสีดำสวยมากครับ โอเคเห็นยังต่อมานี่ หักเกตออก
ตัดแต่งครับตัดแต่งให้มันเรียบ
ตัดแต่งเดี๋ยวมาดูการตัดแต่ง
มันเรียบเพราะว่าคันไปประกอบแล้วมันก็สิ งานก็สิบ่ดีครับ
มันสีบ่สวย
นะครับ
เดี๋ยวมันสีบาดมือลูกค้าเข้ามามันต้องแต่งออกสวยๆใส่ถุง ซองมังน้ำ นะครับ แพ็ค
ครับ
ลงกองนะ ใส่โอ้พี่ ผมธรรมดามันได้หลายช็อตเลยพี่เรียงกันไว้ ออเดอร์เป็นหมื่นครับนี่ฉีดอยู่3 เดือนเลยนี่ มาถ่ายในโรงงานครับให้ดูวิถีชีวิตคนโรงงานเบิ่งมานี่ สำหรับ การทำงานในโรงงานของเฮาช่วงหนึ่งถ่ายไว้ ให้เบิ่งช่างเพิ่น สุดยอดฝีมือ ปรับฉีด โรงงานเฮานี่ครับเครื่อง โตชิบะ เมชชีน100 ตัน สวัสดีครับ ช่างอ่อน เครื่องนิ่งนะเครื่อง เรานิ่งนะ มาดูตอน ทำงานแบบเมนวลครับ แบบจับออกเขาเรียก แบบเมนวลโมเมน auto โมเมน run auto คือเขา จับออกเขาเรียก manual ใช่ไหมช่างหย่อย ยืนยันให้ด้วย manual เปิดออกยัง
ออกแล้วออกแล้วครับ
ปากกาแคมเครื่องออกแล้วเอาเปิดประตูบืดมือจับเลย จับออกมา นี่แหละการ หยิบออก
เขาก็เช็คงาน
ของชิ้นงานเฮาเราก็มาเช็ค
ความใสความบ่มีสิ้นหวกสิ้นเวอร์เขาก็ต้องเช็ค
ทำงาน
ถึงงานครับผม
ดาราเฮารอมานี่
<laughs>
สวัสดีนะชินตานี่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่น้ำมื้อนี้
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดี FC ทุกๆคนครับผม
เข้ามาเบิ่งน้ำให้แน่นี่
แมนแมนแมน
กดแชร์กดไลค์ให้แน่
แมนครับ
กำลังเพิ่มขึ้นมือละคนสองคนอยู่เชื่อนี่โอ้คลิปเฮาดังอยู่ สะพัดไปแลนวาวมาเนี่ย
แม่น
เดี๋ยวสิได้ล่มแรงๆนี่อีก2-3 มื้อสิพาวันหยุดสิพาเฮ็ดวาวแลนอีกอยู่นี่ เอาบักอีรูปไปเลยวะนี่
แม่น
กับจุฬาเนาะ
เอาจุฬายังไงเด้อ
จุฬาใหญ่เลยเดี๋ยวสิจัดให้ FC ถ้าล่องเขามา ภายในอาทิตย์นี้ได้10 คนนี่สิจัดเลย
เป็นการตอบแทนเนาะตอบแทน FC
ตอบแทน FC สิจัดวาวจุฬาใหญ่ครับสนุพร้อมทำสนุให้พร้อม
โอ้คืออยู่คือ
แลนหนางานเลย ใจให้แล้ว เบิ่งอีกช็อตหนึ่งครับในการเอาชิ้นงานออก ฉีดแบบ manual เอามือหยิบออก แล้วก็
งานก็สิงานคือเก่างานนิ่งครับผม
กดปุ่มสตาร์ทต่อ งามคือเก่า
ครับ
สุดยอดครับ นี่แหละวิธีการเอางานออกแบบ manual ของ โรงงานเขา พนักงานหน้าเครื่องเพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังวิธีการทำงานของหนุ่มโรงงานเฮา ประจำคลิปนี้ก็ ให้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับอาจจะมีหลายแผนกครับในโรงงานนี่ รอติดตามชมไปครับสำหรับคลิปนี้เป็น คลิปสำหรับ คนประจำหน้าเครื่องครับฉีด คนประจำ หรือว่าประจำเครื่องฉีดนะครับ โอเปอเรเตอร์เพิ่นสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย